นะครับ สวัสดีครับ FC ช่องคนริมโขง Channel นะครับ วันนี้พา FC นะครับ มาทำอาหารเย็นกินนะครับ ง่ายๆครับ ปิ้งหมูหมูปิ้งนะครับ แล้วก็จะมีเมนูผัดหมูนะครับ เราเข้าครัวกันแบบครัวโบราณนะครับที่เป็นครัวที่อยู่นอกบ้านนะครับ อันนั้นเราจะผัดนะครับ ส่วนตัวนี้แอดมินกำลังเป็นผู้ควบคุมรายการหมูปิ้งนะครับ นี่เดี๋ยวก็หอมๆเลยนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นรายการเราจะผัดนะครับ3ชั้นนะครับผมทำกันเยอะแยะเลยกินหมดเปล่าเนี่ยนะครับอ้าวนะครับ เดี๋ยวชวนเพื่อนๆมาชิมด้วยกันนะครับ เมื่อกี้ผมทำคลิปไปแล้วมันกดบันทึกแล้ว ยังไงไม่รู้ครับ ไม่บันทึกเลย อาจจะเป็นเพราะวิดีโอมันเต็มนะครับ ผมไม่ได้ลบนะครับ พื้นที่รูปภาพหลายพันรูปไม่ได้ลบนะครับผมเดี๋ยวผมพลิกนะครับเพื่อนๆพลิกก็จะร้อนข้างในจะร้อนนะนี่นะทำหมูปิ้งกันนะครับ ตอนแรกตั้งใจจะบาร์บีคิวนะครับ แต่ก็เป็นหมูปิ้งนะเดี๋ยวเราไม่เป็นไรเดี๋ยวเราหั่นสับปะรดต่างหากนะใส่จาน
ต่างหากแล้วสับปะรด
เตานั้นเริ่มแล้วครับ เริ่มจะผัดแล้วนะครับ วันนี้เราใช้ถ่านนะครับ ใช้ถ่าน ถ้าเป็นแก๊สเราอยู่ในตัวบ้านนะครับ ถ้าเป็นถ่านเป็นไฟตัวนี้เราจะแยกครัวออกมานะครับ เป็นห้องสี่เหลี่ยม3 เมตรคูณ3 เมตรนะครับ เนี่ย เป็นเหมือนบ้านน้อยหลังหนึ่งใส่กระเทียมลงไปใส่เครื่องแกะเครื่องผัดนะครับ ลงไปนะครับ
โอ้ยไม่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 
กระเทียมเรานะครับแต่นั่นน่าจะมีมะกรูดด้วยใส่ลงไปแล้วครับ โอ้โห ก็คงเป็นหมูทอดก่อนนะครับ เอ้ผมอย่าลืมมามองของผมด้วยโอ้ตรงนั้นคนจวดจ้าดจวดจ้าดนะครับ วันนี้นะครับพา FC มาดูการทำกับข้าวตอนเย็นวิถีบ้านๆนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงบันทึกได้นะครับ เมื่อกี้พูดไป8 นาทีกว่านะครับ <laughs> เป็นคลิปที่ผมโชว์ ภูมิปัญญาชาวบ้านกับไม้คนข้าวนะครับ เดี๋ยวผมทำพรุ่งนี้แล้วกันครับตัวนั้นครับ จะได้สว่างสว่างให้พาเพื่อนๆดูอาจจะเป็นคลิปดังก็ได้นะครับ ดังๆปังๆกันไปเลยนะครับ ผมว่าผัดไปผัดมาคนไปคนมาก็น่าจะอร่อยแล้วนะ มีน้ำมันมีเครื่อง เจียวเครื่องกระเทียมพริกนะครับ แล้วเดี๋ยวก็เตรียมผักไว้แล้วครับ เตรียมผักไว้แล้ว หมูปิ้งเราว่าไง เติมถ่าน เดี๋ยวชวน FC มากินข้าวด้วยกันครับ ปีใหม่นะครับ ฉลองด้วยกันที่บ้านไม่ได้ไปไหนครับ งดเหล้า สุรานะครับต่างๆไม่มีแล้วครับ แต่ไม่ได้บอกว่าเลิกนะครับ แต่ไม่ได้เอาเป็นสาระครับ อยู่บ้านกับครอบครัว อยู่กับลูกนะครับ ไม่ได้ไปหาเพื่อนไม่ได้ไปสังสรรค์ที่ไหนแล้วครับหลายปีมาแล้วนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ เขาก็สวดมนต์กัน เขาดาวกันผมก็นอนข้ามคืนนะครับ นอนข้ามปี นอนฟังเสียงสวดมนต์นะครับ บรรยากาศเป็นบุญนะครับ หลายๆที่นะครับสวดมนต์ก็อนุโมทนาด้วยนะครับ ผัดหมูนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเรา มาพลิกหมูปิ้งเรานะครับพลิกไปเรื่อยๆ นะครับเพื่อนๆนี่ เอาละ เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วครับ คลิป ไม่ได้มีสาระ อะไรนะครับคลิป บรรยากาศนะครับอยากจะถ่ายบรรยากาศการทำกับข้าวนะครับ ให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับความเป็นบ้านนอกบ้านนาชนบทครับ ใส่เครื่องปรุงเข้าไปนะครับ ลืมบอกนะครับว่าใส่อะไรก่อนอะไรหลังนะครับ
เครื่องปรุง
นะครับ นะครับน้ำตาลเข้าไปนะ จวดจ้าดจวดจ้าดนะครับ จุดสำคัญนะครับ สิ่งสำคัญคือผักที่เอามา ทำกับข้าวเนี่ยเป็นผักที่ปลูกเองนะครับ ปลูกกินเองนะครับ ครอบครัวผมจะเน้นไม่อยากจะซื้อผักนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ใช่กันไม่ใช่ว่าไม่สนับสนุนนะครับ แต่ว่า ในเมื่อ สินค้าทางการเกษตรพวกคุณไม่ จริงใจในการที่จะผลิต ให้ปลอดสาร เราก็จะปลูกเองกินซะเลยนะครับ เอางี้กันเลยนะครับ
โอ้โห
กะหล่ำผักกาดขาวผักบุ้ง นะครับ มีทุกอย่างทุกผักอยากกินผักอะไรเราปลูกนะครับ ไม่ต้องปลูกปริมาณมากนะครับ นิดๆหน่อยๆพอให้มันได้มีกินทั้งปีนะครับ ทำเป็นสัดส่วนไว้ นะฮะเต็มกระทะเลย คือตอนนี้หมูเราสุกแล้วนะครับ เราทำเรื่องหมูให้เรียบร้อยก่อน เอาผักใส่ทีหลังเพราะว่าผักมันสุกเร็วนะครับ ผมใช้ช่องเสียงจากชายแดนไปสำรวจผักในสวนครัวนะครับ เห็นมีทั้งกะหล่ำดอกก็มีนะครับกะหล่ำห่อกะหล่ำหัว นะครับ มีผักกาดห่อ บางที่เรียกผักกาดขาวนะครับ มีผักชีนะครับ ต้นสูงๆใหญ่ๆ นะครับ มีผักแป้น พริกกำลังปลูกมะเขือนะครับ ชีลาวเห็นต้นหนึ่ง ครับ แล้วก็ ใบตงใบเตยเรามีหมดนะครับมะนาวเนี่ยเหลือกินนะครับ มีหลายต้นนะครับ ใบมะกรูดเพียบนะครับ มาดูหมูปิ้งกันต่อ นะครับ เริ่มเนื้อแน่นๆนะฮะ
ไม่นะ หมูปิ้งกันนะ
นะครับ เป็นแน่นๆท้องแล้วเพื่อนๆวันนี้กินทั้งวันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนมันสุกกันนะครับ เพื่อน ได้แล้วนะครับได้แล้ว เหลือ ไม้สุดท้าย เรามาจวดกันเลยนะครับหมูปิ้ง หมูปิ้งหมูปิ้งนะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะได้ไปกินกันแล้วครับไอ้ส่วนผัดเนี่ยเราเอาไปก่อนแล้วนะครับครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ตามรับชมแล้วก็ มากินข้าวเย็นด้วยกันนะครับสวัสดีครับ